ครับผมบรรยากาศนะครับ อุทยานนะครับผมโอเคโอเค อย่างสวยหรูนะครับผม โอเคนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้อ่าโอ้โหอย่างสวยหรูเลยพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหอลังการงานสร้างเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห
ไหนพี่ก็ออกไปยัง
อุทยาน
พี่ก็ออกไปยัง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ฮะ
เลี้ยวขวาตรงนี้หรือเปล่าเลี้ยวขวาระวังระวังระวัง ระวัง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  นั่นน่ะรถเขา ฝรั่งโคตรโกรธเลย ทหารฝรั่งเครียดเลยเมื่อกี้นี้ โจอยู่นั่นโจ เอานะครับอุทยานโอ้โหอลังการมากเลยนะครับเมื่อกี้นี้อลังการมาก
จะถ่ายไม่ได้ถ่ายก็เดินไปถ่ายดิ
โอ้โหนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม อย่าง อลังการนะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห พิพิธภัณฑ์นะครับผมพ่อแม่พี่น้องหาดูได้ยากนะพิพิธภัณฑ์นะพ่อแม่พี่น้องนะหาดูได้ยากเลย อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นอะไรตรงนี้ เอาอุทยานราชภัฏกษัตริย์กษัตริย์เจ็ดพระองค์นะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหหาดูได้ยากนะครับผม อุทยานราชภัฏกษัตริย์เจ็ดพระองค์นะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับโอ้อย่างหรูเลยพ่อแม่พี่น้องนะอย่างหรูเลย อย่างหรูเลย อย่างหรูเลยพ่อแม่พี่น้องนะอย่างหรูเลย กษัตริย์เจ็ดพระองค์นะครับผมพ่อแม่พี่น้องหาดูไม่ได้อีกแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะอุทยานนะครับราชภัฏกษัตริย์เจ็ดพระองค์นะพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โหโคตรสุดยอดเลยครับอุทยานนี้อย่างสวยหรูเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะ ต้นไม้ประดับนะครับเป็นเขตอุทยานนะครับ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่ทหารเป็นผู้ดูแล